คุณหมอคะโรคแกล้งป่วยมีอยู่จริงไหมอันนี้หมอต้องบอกอย่างนี้ละกันครับว่าจริงๆโรคแกล้งป่วยเนี่ยมีอยู่จริงนะแต่ต้องบอกว่ามันมีปริมาณน้อยมากเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆถ้าเป็นการแกล้งป่วยเนี่ยจะไม่ใช่โรคนะจะเป็นอาการแกล้งป่วยคือตั้งใจเลยอะนะครับคือคนที่ต้องบอกก่อนว่าคนปกติทั่วไปแล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครอยากจะเจ็บจะป่วยใช่ไหมก็อยากจะสุขภาพดีแต่ก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นคนปกตินะบางคนที่อยากจะแกล้งป่วยอันนี้ไม่ใช่โรคย้ำอีกทีนึงต้องการแกล้งป่วยกรณีแบบนี้ก็คือกรณีที่อยากจะได้ผลประโยชน์บางอย่างอย่างเช่นพอรู้ว่าป่วยแล้วอาจจะไม่ต้องไปเข้าทำงานบางอย่างป่วยแล้วไม่ต้องไปทำอะไรบางอย่างป่วยแล้วอาจจะได้เงินมาจากแหล่งเงินบางอย่างอาจจะได้เงินชดเชยบางอย่างเนี่ยเป็นต้นคือมีผลประโยชน์จากการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะครับบางทีอาจจะไม่ได้เป็นเงินทองหรืออาจจะไม่ได้เป็นแบบของมีค่าอะไรอาจจะเป็นเรื่องของการดูแลอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแกล้งไปแล้วแบบเหมือนเอ่อพระเอกรู้สึกว่าแกล้งป่วยไม่เป็นไรให้นางเอกมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็แกล้งป่วยใช่ไหมอ่ะคือเขาก็รู้ตัวว่าเขาไม่ได้ป่วยแต่เขาจงใจเพื่อผลประโยชน์ให้นางเอกมา ดูแลอะไรอย่างเงี้ย หรือตัวร้ายละกันกันนะแต่ว่าการแกล้งแบบนี้มันก็เป็นการ โกหกอย่างหนึ่งถูกไหมครับดังนั้นหมอคิดว่าระยะยาวมันก็ไม่ work ดังนั้นในละครหนังหลังๆในยุคปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าการแกล้งทำแล้วมันเกิดปัญหาเกิดให้คนเพื่อผลประโยชน์บางอย่างเนี่ยสุดท้ายตอนจบมันก็ไม่ดีเสมอนั่นแหละนะครับแต่ถามว่าถ้ามันมีโรคไหมที่เกิดอยากคือรู้ว่าไม่ได้ป่วยแต่ถ้าพยายามให้ตัวเองป่วยมันมีนะครับแต่ว่าจริงๆอาจจะเป็นส่วนส่วนน้อยบางทีเขาก็อาจจะมีกลุ่มที่เรียกว่าเหมือนเป็น factitious disorder ซึ่ง คนคนไข้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะในการที่เขาจะป่วยแต่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องรู้สึกว่าเขาจะต้องทำให้ เกิดการแซงว่าตัวเองมีป่วยหรือทำให้คนที่เขาดูแลอยู่ป่วยเงี้ยคนรอบข้างมีเหมือนแบบมีลูกแล้วเนี่ยลูกป่วยตลอดคือหาทางหาวิธีหรือวิธีการพูดคุยหรือทำอะไรนะให้ให้มันเกิดความเข้าใจว่าเกิดการป่วยนะครับแต่จริงๆกรณีแบบนี้มันวินิจฉัยค่อนข้างยากนะครับแล้วก็มีปริมาณที่เจอน้อยนะครับจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยก็คือคนปกติ เลยนะครับไม่ได้ป่วยอะไรกับถ้าจะป่วยแกล้งแกล้งป่วยจริงๆก็คือแกล้งเลยคือเป็นกลุ่มตั้งใจแกล้งป่วยเพื่อผลประโยชน์อันนั้นก็ไม่ใช่โรคนะครับจริงๆถ้าเป็นโรคมันน้อยมากแต่ถ้าเกิดว่ากรณีแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะแบบไปหาหมอแล้วถ้าเป็นโรคแกล้งป่วยเนี่ยคือมันไปหาหมอหาตรวจก็นี่ก็ไม่เจอนั่นนี่นู่นจนบางทีเขาต้องส่งพบจิตแพทย์นะถึงจะมารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องนี้แต่มันเกิดน้อยมากนะครับ